สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะจิ๋วก็ขอต้อนรับสู่คลิปประจำปีนะคะ นั่นก็คือ The Best of 2014 นะคะ ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จิ๋วใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคมันคุ้มค่าแล้วก็เราชอบมากในปี 2014 นะคะเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มจากพวกสกินแคร์ก่อนเลยนะคะ หลายๆคนที่ดูคลิปจิ๋วบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าจิ๋วชอบสกินแคร์ตัวไหนบ้างจากการล้างหน้าก่อนดีกว่า ล้างหน้านะคะ จิ๋วก็เคยบอกไปแล้วว่าจิ๋วใช้ไบโอเดอร์มาฝาสีชมพู ซึ่งจริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยแม้แต่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ซึ่งสมมติใครที่แบบเป็นผดเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดจากการล้างเครื่องสำอางไม่หมดจด เพราะฉะนั้นนะคะก็ใช้ตัวนี้ อันนี้มันก็เป็น the best of เลยนะคะ ก็จริงๆแล้วพอลองใช้แล้วติดใจอ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่อยากลองยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเค ถูกกับเราที่สุดแล้วในช่วงแบบผิวที่แบบมันแพ้ เพราะว่า ลองหลายอย่างไงมันก็เลยแพ้มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ตัวนี้ช่วยเราได้นะคะ ต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับครีมบำรุง ซึ่งจิ๋วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจิ๋วชอบใช้ whitening อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราออกไปข้างนอกแดดโน่นนี่นั่นดำ เราก็อยากได้ whitening เพื่อมาปรับให้สภาพผิวเราขาวขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวที่จิ๋วชอบและก็ยังคงใช้อยู่และคือยังไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะคะ นั่นก็คือ 2T WHITE กระปุกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือรักนางใช้มาเนิ่นนานยอดปะล่ะ คือต้องบอกว่าเป็นหลายกระปุกแล้วนะคะ แล้วเวลาที่จิ๋วใช้ครีมเนี่ย จิ๋วควักอยู่แล้วคือควักเยอะมาก ต่อมานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามความ V shape ของหน้าค่ะ จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยจิ๋วไม่ได้ชอบเฉพาะปีนี้ คือจิ๋วใช้ตั้งแต่ปีก่อนนู้น ซึ่งจิ๋วก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งแล้วก็มีคนดูใน YouTube ค่อนข้างเยอะ ก็ถามว่ายังใช้อยู่ไหม ก็ตอบเลยนะคะว่ายังใช้อยู่ ซึ่งสายรัดหน้าตัวนี้นะคะ มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเป็น V shape โดยที่แบบว่าเราทาครีม lifting เข้าไปก่อนนะคะ Botox Detox Lifting Cream เนี่ยทาอย่างนี้ แล้วก็จนมาถึงลำคอนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากให้ผิวกระชับก็ทาหมดหน้าเลย แล้วก็ใช้สายรัดแบบนี้นะคะ รัด1ชั่วโมงนะ ถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยอยากหน้าเรียวเร็วๆอะไรเงี้ย รัดวันละ1ชั่วโมง รัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวเครื่องสำอางพัง <laughs> จะออกไปข้างนอกต่อ ก็คือรัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีตัวล็อก2ชั้นอะไรอย่างเงี้ย รัดให้ดูก็ได้ อย่างนี้นะ คือสายรัดหน้าเขาเนี่ย จะค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นสูง เพราะว่าทำมาจากซิลิโคนแท้ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันรัดมาถึงเหนียงเราเลยนะ คือช่วงไหนที่แบบกินเยอะๆ หรือว่า เรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีการคุมน้ำหนักอะไรเงี้ย จิ๋วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วย ซึ่งมันก็ค่อนข้างดี คือแต่ก่อนตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้ทุกวัน เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็รัดไว้ แต่ว่าห้ามคุยกับใครเพราะว่ามันจะเหนื่อย นะ เวลารัดสายนี้มันจะแบบ นิดนึง คือจิ๋วชอบเป็นซิลิโคนจิ๋วไม่ชอบเป็นแบบผ้า เพราะรู้สึกว่าแบบผ้าเนี่ยมันอาจจะทำให้หมักหมมจากสิ่งสกปรกที่อยู่ตามผิวเรา หรือว่าเวลาที่เราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ แล้วเวลาเอากลับมาใช้ใหม่มันก็อาจจะเกิดก่อให้เกิดเป็นสิวได้หรืออะไรเงี้ย จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างอับชื้น แต่นี้ก็คือเวลาใช้แล้วเนี่ย แล้วก็นำไปล้างน้ำสบู่อะไรเงี้ยธรรมดาตากไว้ในที่ร่ม มันก็ใช้ได้แบบตลอดชีวิตเลย อันนี้จริงๆยังไม่ได้เปลี่ยนสายเลยนะ ซื้อเพิ่มแค่ครีมแค่นั้นเอง อันนี้ครีมนะคะ อ่ะ โอเค ต่อมานะคะ เป็น ครีมทาตัวขาว ก็คือเวลาที่แบบ ไปถ่ายแบบไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันที่แบบสำคัญจริงๆออกงานอะไรอย่างเงี้ย จิ๋วใช้ตัวนี้เลยนะคะ จริงๆตอนแรกอะชอบซีซีครีมของเขา แต่ว่าพอเขาออกเป็นเรียกว่าอะไรอะ เนื้อมูสอะ คือออกเป็นเนื้อมูสแล้วมันโอเคมาก คือชอบมากจริงๆ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้ลองนะคะ กราบสวัสดีขอให้ได้ลองเลย คือมัน work มาก แล้วคือมันไม่เหนียว แล้วมันเป็นเนื้อที่กำลังพอดีกับผิวเรา คือไม่เหนียวเนอะหนะ ไม่แห้งเกินไป แล้วรู้สึกว่าทาแล้วมันธรรมชาติมาก คือเชื่อไหมตอนที่ทาเนี่ย ไม่เคยมีใครทักเลยว่าแบบ เฮ้ย ทาครีมผิวขาวมาเหรอ คือไม่มีเลย จริงๆ อยากให้ลอง อันนี้นะคะ อันนี้ 550 บาท ถ้าจะไม่ผิด โอเคเข้าโซนเมคอัพนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจาก รองพื้นกันก่อนเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าจิ๋วเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแบบ คือหลายสภาพผิวมาก คือเป็นคนเหมือนผิวผสมหรือก็ผิวแห้ง เดี๋ยวบางทีก็แบบว่า เฮ้ยเราชอบ ครีมรองพื้นหรือตัวรองพื้นที่มีความชุ่มชื้นมากๆ แล้วคราวนี้เนี่ย มีช่วงหนึ่งที่ cushion เขาดังๆใช่ไหมคะ จิ๋วก็ไปหาซื้อตัวนี้มา เขาบอกว่า แอร์โฮสเตสของสายการบินเกาหลีเนี่ยเขาใช้ เราก็เลยแบบ เฮ้ย อยากเกาหลีอ่ะ คืออยากหน้ามันวาวอย่างนั้นอ่ะ แต่คือในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาวาวเกินไป แต่ตัวนี้นะคะ จิ๋วรู้สึกว่า น่าเกลียด ก็คือสีที่จิ๋วใช้นะคะ คือ C21 คือตัวนี้จิ๋วรู้สึกว่ามันในบรรดา cushion อ่ะจิ๋วชอบมากที่สุดแล้ว รู้สึกว่าตรงกับผิวตัวเองมากที่สุด ทั้งสีทั้งกลิ่น แล้วก็ รวมไปถึงความมันวาวของเขา ซึ่งตัวเนี้ยจิ๋วสำหรับจิ๋วจิ๋วโอเค สำหรับคนที่หน้ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีการซับแป้งนิดนึงนะคะ ไม่แนะนำให้แบบว่าทาแค่ cushion แล้วออกจากบ้าน อันนี้ไม่โอเค ต่อมาก็เป็นแบบ เรียกว่าอะไรนะ ของมิเล่นะคะ เป็นของมิเล่ ก็คือเป็นแป้งตลับเนี่ยแหละไว้พก เขาบอกว่าเป็น Whitening Rose Powder Pack นะคะ มี PA บวกบวกนะคะ SPF ถึง 48 อันนี้ก็ Made in เกาหลีเหมือนกัน จริงๆในไทยก็มีขายค่ะ ก็มีเคาน์เตอร์แหละ คือจิ๋วชอบมาก คือจริงๆเราได้มาฟรี แต่ว่าชอบมากจริงๆ รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าวันไหนที่แบบรองพื้นไม่ได้แน่นมาก แล้วปะตัวนี้ด้วยความขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันเนียนมากอะ คือออกกล้องแล้วแบบ บะ บริ้งสวยทันใจอะไรอย่างนี้รวดเร็วมากนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่จิ๋วชอบมากเหมือนกัน อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คิ้วบ้างแล้วกัน คิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นวิเซ่ที่จิ๋วชอบเนี่ย คือเพราะว่าด้านหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นหัวแบบ ฟองน้ำ แต่คืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นดินสอหัวตัด แล้วคือราคาไม่แพงนี้จะซื้ออยู่ที่ญี่ปุ่น เวลาไปซื้อเนี่ย ซื้อแบบ 6-7 แท่งอ่ะ ซื้อมาฝากพี่ด้วย ก็คือราคาประมาณ 400-500 400 อะไรอย่างเงี้ย อันสีที่จิ๋วใช้คือ BR 30 นะคะ จริงๆมันเป็นของโคเซ่ คือ บีเซ่ by โคเซ่อะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นยี่ห้อนี้เลย คือซึ่งมันเป็นยี่ห้อธรรมดาของที่ญี่ปุ่นเขานะคะ เป็นยี่ห้อที่แบบมีตามร้านขายยา อาจจะไปหาดูได้ หรืออาจจะเอาไปถามได้นะคะ วิเซ่เดี๋ยวนะ วิเซ่อย่างนี้นะ ต่อมาเป็นอายไลเนอร์ที่จิ๋วใช้ประจำนะคะ ก็คือหลายๆคนถามเข้ามาจิ๋วก็บอกอีกทีนะคะ ว่าเป็นของ Kiss Me แท่งสีม่วงนี้นะคะ เป็นของญี่ปุ่น Kiss Me นะ แล้วก็ถ้าเป็น gel liner เอาไว้สำหรับเขียนใต้ตาเนี่ย ก็จะเป็นของ L'Oreal นะคะ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ L'Oreal เป็นกระปุกเจล แล้วก็ใช้กับพู่กัน กาวติดขนตาที่ชอบมากที่สุดในตอนนี้คือ BSC ปนัดดา อันนี้นะคะ ก็คือเหมือนทาแล้ว ลงได้เลย คือติดขนตาได้เลย ต่อมานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นลิปสติก ก็คือลิปสติกสีที่จิวใช้บ่อยมากจริงๆนะคะ เป็นของ 3CE นะคะ เบอร์ 406 เบอร์ 406 นะคะ โอเค ถ้าใครอยากได้สีส้มแบบนี้นะคะ ไปซื้อค่ะ pre-order เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นอีกอันนึงที่จิวใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ เป็น Yves Saint Laurent นะคะ YSL เนี่ยแหละ มันเป็นสีแบบนี้ มันก็จะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้ แต่คือเมื่อกี้มันจะออกส้มกว่า อันนี้มันจะออก pink กว่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จิก็พูดไปหมดแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ลองไปหาดูได้นะคะ โอ้ยแดดสองตา <laughs> เป็นสัญญาวันใหม่ อ่ะ วันนี้ก็มีมาให้ดูกันเท่านี้นะคะว่า the best of 2014 นะคะ มีอะไรบ้าง อุ๊ย เสียงแบบน่าตบมากเลยอะ <laughs> ก็คือสิ่งที่จะชอบก็มีประมาณนี้นะคะ ที่แบบใช้มาทั้งปีแล้วรู้สึกปลื้ม แต่ก็จะมีอย่างที่บอกว่าจะมีอันนี้นะคะ ที่แบบใช้มา 2 ปีกว่าแล้ว ก็ยังชอบอยู่นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปว่ามีเกม คือสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับนี่นะจ๊ะ พี่เขาใจดีมากอะคือนอกจากแบบ คือเราใช้เราชอบจริง พี่เขาเลยติดต่อมาว่าอยากจะแจกด้วยได้ไหมปีใหม่อะไรอย่างงี้อยากให้นะคะ ก็คือ 3 ชุดเลยนะคะ มูลค่า 2,000 กว่าบาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะ มีความสุขสมปรารถนาทุกๆอย่างที่คิดจะทำและตั้งใจทำนะคะสำหรับน้องคนไหนที่แบบก็ยังรู้สึกว่าเรียนไม่เก่งอะไรอย่างงี้ก็อ่านหนังสือให้มากขึ้นตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูเรามาท่านก็หวังในตัวเรานะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยขอให้ทุกคนก็มีแต่คนรักคนเรียกว่าอะไรอะ คน take care ดีๆ แล้วกันใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้แฟนดีๆในปีหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย